สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับคอมโบเก็บเหรียญกันนะครับ โดยใช้มิ้นท์ช็อกโก้กับเพชรฟาโซลาทีครับผลัดด้วยครีมเนยอบังนะครับ แล้วก็สมบัตินะครับ จะใช้กระถางเวทมนต์สองชิ้นครับ แล้วก็ขนนกนะครับ ก็คือช่วงนี้มีอีเวนต์สุดร้อนแรงเข้ามาครับ มันจะโบนัสเหรียญให้เราตอนจบกับโบนัสค่าประสบการณ์ให้เรานะครับ อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราควรรีบกอบโกยเข้าไว้ครับ ถ้าใครอยากเก็บเหรียญเก็บตังค์ครับ หรือว่าเก็บเวลครับ ก็ต้องเล่นช่วงนี้เยอะๆนะครับ เพราะระยะเวลามันมีแค่ถึงแค่วันจันทร์ตอนบ่ายสามโมงเท่านั้นครับ โอเค โดยคอมโบที่ผมเล่นในคลิปนี้น่าจะเป็นคอมโบเก็บเหรียญที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ โอเค มาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะสามารถทำเหรียญได้เท่าไหร่ครับ โดยเป้าหมายของผมนะครับ อยากได้ หนึ่งแสนเหรียญขึ้นไปครับ โอเค มาดูกันครับว่าจะสำเร็จตามเป้าหมายอย่างที่วางไว้หรือเปล่าครับ ก็คือทำไมถึงคิดว่าคอมโบนี้ดีที่สุดก็เพราะว่าหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมใช้ตาชั่งเหรียญนะครับ มันจะไม่มีคอมโบโบนัสนะครับผม อัโช ดูครับดู โอ้โห สวยจังเลยครับ เมื่อกี้ครับ เก็บเหรียญใหญ่ไม่ได้ครับ มันไปเสกอยู่ตรงนั้นครับ ผมพยายามโดดสองนิ้วแล้ว ก็ไม่ถึงครับ ดูดไม่ถึงครับ พลังแม่เหล็กเราน้อยไปครับ อ่า อย่างแรกครับ อ่า เอ้า <laughs> โอ้ยพลาดรัวๆเลยครับ แหม ให้มันได้อย่างนี้สิ ไม่ได้พูดสักทีครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเจ้าเพชรฟาโซลาทีเมื่อคู่กับเจ้ามิ้นท์ช็อกโก้ครับ จะมีคอมโบโบนัสนะครับ บวกเหรียญให้เราตอนจบ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ อย่างที่สองครับ เพชร อ่า เพชรฟาโซลาทีครับ มัน อ่า แป๊บนะครับ มันเสกไอเทมที่มีความเร็วแสงให้เราครับ ซึ่งทำให้เราวิ่งเนี่ย วิ่งความเร็วแสงแล้วก็สามารถ อ่า กระโดดเข้าไปเก็บเหรียญบนสิ่งขวางได้ครับ ถ้าสิ่ง อ่า ถ้าเหรียญมันอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถเก็บได้นะ เราจะเก็บได้ด้วย แล้วก็โอกาสในการชนแบบเสียเลือดเนี่ย เราจะน้อยลง เนื่องจากเราวิ่งความเร็วแสงนั่นเองครับ อย่างที่สามนะครับ ก็คือ สักครู่นะครับ อย่างที่สามครับ เวลามันเสกใช่ไหมครับ มันจะเป็นเรื่องความเร็วแสงใช่ไหม จุดนี้แหละครับ ทำให้เจ้าคุกกี้เนี่ยได้ระยะทางที่ไกลครับ ถ้าเราใช้ตาชั่งเหรียญเนี่ย มันแค่เด้งคะแนน หักคะแนนออก แล้วไปเด้งเหรียญแค่นั้นใช่ไหมครับ นั่นแหละมันไม่ได้ระยะทางครับ อ้าว แล้วได้ระยะทางมันดียังไง มันดีตรงที่เนี่ยด่านนี้นะครับ ถ้าเรา วิ่งได้ระยะทางไกลครับ มันจะไปถึงจุด bonus time นะครับผม จุดนั้นนะครับมี เอ้ย จะหาทำไมเนี่ย จุดนั้นนะครับ มี อ่า อักษรครบเก้าตัวครับ ทำให้ผัดแรกเนี่ย เลือดเหลือน้อยอยู่ใช่ไหมครับ ไปถึงเราขึ้น bonus time พอดีครับ ทำให้เป็นโบนัสหมีนะครับ โบนัสหมีนะครับ มีเหรียญ ทองใหญ่เยอะนะครับผม ยังไงถ้าผัดแรกไปถึงจุดนั้นได้ครับ คือคุ้มสุดๆครับ ถ้าเราใช้ตาชั่งเหรียญตายก่อนแน่นอนครับ ยกเว้นใช้พลังงานลดช้าหรือว่าพวกดาบ ดาบสั้นอะไรเงี้ย ดาบไฟนะครับ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับ อาโธ่เก็บไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้เสกมาค่อนข้างจะ ไม่ดีครับ ผมดูแล้วรู้สึกนะ เหรียญทองยักษ์เสกมาในตรงจุดที่เก็บไม่ได้ถึงสองครั้งสองครานะครับผม อ่าแต่ก็มาโชคดีในตรงกล่องปริศนาครับ ได้สีรุ้งด้วยครับ เพราะจริงคลิปนี้ผมอยากได้เหรียญครับ กล่องรุ้งไม่เอาครับ แต่ได้ก็ดี <laughs> โอเคครับ มาดูกันต่อ <laughs> ยังงกอีกเนอะ อ่าเรามีโอกาสได้ขึ้น bonus time ครับผมอ่าขาดตัว O กับตัว I ครับ มาลุ้นกัน จะได้เปล่า โอ้โห แต่ข้อไอ คอมโบนี้ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับ คือใช้แค่ขนนกอย่างเดียวครับ พลังแม่เหล็กนะครับ จะด้อยกว่าใส่สองกระป๋องนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมใช้น้ำปั่นสีทองสองชิ้นนะครับ พลังแม่เหล็กจะจะแรงกว่าครับ แรงกว่าใช้ขนนกหนึ่งชิ้นแน่นอนครับ แล้วก็นะ แล้วก็เวลาเดินผ่านดอกไม้เหรียญครับ ที่มันผุดออกมาข้างใต้ครับ เอ้ยบนพื้นนะครับขออภัย ที่ผุดออกมาบนพื้นเนี่ย ใช้ขนนกหนึ่งชิ้นครับ จะไม่สามารถดูดยอดถึงครับ ยอดของดอกไม้นี่ก็มีมูลค่าถึงสิบบาทนะครับ ซึ่งพอดูดไม่ถึงเนี่ยเราก็ เก็บไม่ได้แหละ แล้วก็ขาดทุนนะครับ แต่ถ้าใช้สองกระป๋องมันจะดูดถึงครับ อันนี้เป็นข้อดีของสองกระป๋องครับ แล้วก็เป็นข้อแย่ของขนนกหนึ่งกับเซนต์นี้นั่นเองครับ แฟรี่ไม่มาช่วยเลยครับ มาลุ้นกันครับ อ๋อ ตัว O หรือตัว O ตัวเดียวครับ มีโอกาสได้ขึ้น bonus time สูงมากครับตอนนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีอักษรให้เราเก็บครับผม อ๋อ ยังไม่มีครับ มาลุ้นข้างหน้ากันต่อครับ อ่า คลิปตกเฟรมก็ขออภัยครับ อ่ามาแล้ว มาแล้วครับ แฟรี่ครับ น่าจะมาเร็วกว่านี้ครับ จะดีมากเลย <laughs> มาช้าไปหน่อยครับ โอเค มาลุ้นตัว O กันครับ มามาตัว O ครับ ตัว O ครับ ตัว O มาแล้วครับ อืม เยี่ยมไปเลยครับ ได้ขึ้นโบนัสหมีก่อนกำหนดครับ ก็จริงถ้าเราจะได้ขึ้นนะ มันอยู่จุดข้างหน้าครับ แต่ขึ้นตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดีเหมือนกันครับ แถมเราได้แฟรี่แบบนี้ เราดูดได้เกลี้ยงเกลาเลยครับ แหม แจ่มสุดๆครับ ตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน แล้วครับผม ขึ้นโบนัสอีกครั้งครับ ตรงจุดนี้ครับผม เยี่ยมไปเลยใช่ไหม เป็น bonus time ลูกไฟครับ ซึ่งโบนัสเห็นไหมครับว่า bonus time ลูกไฟหรือ bonus time ปกติครับ จะมีเหรียญเยอะสู้เท่าโบนัสหมีไม่ได้ครับ อันนั้นมันจะมีเหรียญทองยักษ์เยอะเต็มไปหมดเลยครับ แต่โบนัสนี้ครับไม่มีเหรียญทองยักษ์เหมือนกันแต่ออกยากครับ มันจะถ้าออกก็ออกแค่ชุดเดียวมั้งครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อยนะครับ โอเคครับ ครีมเนยลงมาแล้วครับ ครีมเนยหน้าที่ของมันครับ เก็บ อ่า เหรียญจากดอกไม้เหรียญที่ผุดขึ้นมาครับ แล้วก็เก็บเหรียญจากฟาซอลลาทีครับ แล้วก็พยายามอย่าตกเหวครับ ส่วนหน้าที่หลักของมันก็คือโบนัสเหรียญตอนจบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละครับ <laughs> โคตรน่าสงสารครับ มีประโยชน์แค่นี้จริงๆครับ ก็คือตัวอื่นมาถึงแม้จะวิ่งอึดกว่าก็สู้ไม่ได้ครับ ได้เหรียญน้อยกว่าเจ้านี่แน่นอนครับ มันบวกตั้ง ยี่สิบห้า เหรียญ เอ้ย บวกตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มันเยอะ ถือว่าเยอะมากๆครับ ถ้าเราได้หมื่นเหรียญเนี่ย มันก็บวกถึง สองพัน สองพันห้าร้อย เลยนะครับผม แน่นอนครับ เราได้ สองหมื่น กว่าเนี่ย ได้ถึง ห้าพัน นะครับ ได้ สามหมื่น ก็ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ เนี่ย คิดแบบคร่าวๆนะครับ ดูครับ ตานี้ผมจะได้เท่าไหร่ครับ เกินแสนแน่นอน มั่นใจครับ ตานี้ครับ ถึงแม้ว่าจะเก็บเหรียญทองใหญ่ไม่ได้สองเหรียญก็ตามครับ ไปเลย กำลังจะม่องแล้วครับ เจ้าครีมเนี่ยครับ กำลังจะม่องเท่งแล้วครับ เงียวกระโดดทะลุเสาโชว์ก่อนตายครับ <laughs> เพื่ออะไรครับ มันไม่มีดอกไม้เหรียญให้เก็บครับ โอเค โอ้โห หนึ่งแสนสี่พันเหรียญนะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็คือไอเซนเนี้ยผมคิดว่านะ อ้าว ได้ เอส เอส ด้วยครับ คิดว่าน่าจะเป็นคอมโบที่เก็บเหรียญได้ดีกว่ากระป๋องทองสองชิ้นกับกระถางเวทมนต์ครับ อันนั้นคลิปเก่าของผมครับ ก็ได้เกินแสนเหมือนกันครับ แต่คลิปนี้ได้เยอะกว่าครับ แสนสี่พันเลยทีเดียว โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วก็จะใช้คอมโบนี้ให้เป็นประโยชน์ครับ ไอเนี่ยสำคัญครับ คู่แรกนี่ครับ ถ้าเราวิ่งแบบไม่ชนเลย แล้วก็อัพเกรดเต็มทุกอย่างนะ ทั้งสองนี้ตัวนี้อัพเกรดเต็มทุกอย่างครับ เราสามารถไปถึงจุด bonus time หมีได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคนะครับ งานคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยครับ กับ อีเวนต์ Burning Time สุดร้อนแรงนะครับผม สวัสดีครับผม